DevilingNews ครับข่าวรอบวันครับ ไม่มีรายชื่อดีนเฮนเดอร์สันและดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับบินไปทัวร์ pre-season ที่นอร์เวย์เพื่อเตะลงอุ่นเครื่องกับลีดยูไนเต็ดค่ำคืนนี้นะครับตรงกับเวลาบ้านเรา4 ทุ่มตรง ฟานเดอร์เบคเนี่ยแหล่งข่าวระบุมาว่าอาจจะมีการบาดเจ็บนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในรายของดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยไม่มีข่าวว่าบาดเจ็บนะครับแต่อาจจะมีกรณีการซื้อขายกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งอยู่ในระหว่างการเจรจา จะบรรลุหรือเปล่าก็ต้องตามดูกันอีกทีครับส่วนในรายของ ทีมเชลซีครับโอบาเมยองครับเชลซีพยายามเสนอขายให้กับลีกซาอุอยู่นะครับก็ต้องดูว่าลีกซาอุพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวให้กับเชลซีหรือเปล่า เช่นเดียวกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอยู่ดีมีข่าวว่าต้องการดูซานวลาโฮวิชครับจากยูเวนตุสไปร่วมทีม แล้วก็ปิดท้ายเช่นเคยครับอังเดรโอนาน่าครับ ฟาบิโอโรมาโนรายงานว่า 24-48 ชั่วโมงนี้น่าจะจบ